ปล่อยให้พวกโง่ๆเนี่ยมันทำงานแทนเราไปเนาะ
นี่แหละเป็นหัวหน้าจะทำอะไรก็ได้ไม่ต้องแคร์ใคร สาขาเนี่ยแม่ดูแลแม่ใหญ่ที่สุด อ๋อรีบกินสิจ๊ะเดี๋ยวแม่ต้องไปทำสปาเท้าต่อช่วงเนี้ยคันเท้านิดนึง ขอโทษค่ะคุณมิกกี้ฉันไม่ได้ตั้งใจ
ทำไมคุณไม่เอามาเสิร์ฟดีๆล่ะคะ จะคานเข่าเข้ามาทำไม พื้นมันเลอะหมดแล้วเนี่ย
ก็คุณมิกกี้เป็นถึงผู้จัดการสาขาใหญ่นี่คะ เออเดี๋ยวฉันไปเอากาแฟมาให้ใหม่แล้วกันนะคะ
ไม่ต้องหรอกค่ะ เข้าเรื่องเลยนะคะ มีคนรายงานปัญหาการทำงานของสาขานี้ ทางสาขาใหญ่ก็เลยส่งฉันมาเพื่อตรวจสอบปัญหาในการทำงาน เพราะฉะนั้นวันนี้ฉันจะเป็นแค่พนักงานธรรมดาในสาขาของคุณนะคะ
ว่าไงนะคะ
ตามนั้นแหละค่ะ อ๋อ แล้วก็อย่าให้ใครรู้นะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ย คุณนั่นแหละที่จะซวย ทำไมฉันถึงออกไปข้างนอกไม่ได้อะ
คุณต้องได้รับการอนุญาตจากหัวหน้า ก่อนที่คุณจะออกไปข้างนอกในเวลางานค่ะ
แต่คุณชาเป็นคนให้ฉันออกไปซื้อกาแฟนะ
ถ้าเป็นการพูดปากเปล่าเนี่ยไม่สามารถตรวจสอบได้ค่ะ ยังไงคุณก็ต้องมีใบอนุญาตจากหัวหน้า สรุปเป็นไง มีหรือไม่มี
ฉันไม่มีหรอก แต่ฉันก็ต้องออกไปอยู่ดีอะ
ไม่ได้ เธอนี่พูดไม่รู้เรื่องเลยนะ ที่เนี่ยคนที่จะออกไปข้างนอกในเวลางานได้ก็ต้องมีตำแหน่งเท่านั้น ไม่ใช่พนักงานกระจอกกระจอกแบบเธอ กลับไปทำงานได้ละ คิดว่าฉันไม่รู้หรอว่าเธอคิดจะอู้งานอะฮะ
แต่คุณชาเป็นคนพูดกับฉันว่าให้ฉันเนี่ยออกไปซื้อกาแฟ บางทีฉันอาจจะใช้เวลาไม่ถึงห้านาทีฉันก็กลับมาแล้ว
โอ๊ย งั้นเธอก็ไปขอหัวหน้าของเธอเอาก็แล้วกัน ฉันรำคาญ จะทำงานละ ตามนี้นะ
เธอก็ลองคิดดูนะว่าการออกไปข้างนอกในเวลางานเนี่ยมันจะส่งผลเสียหายต่อบริษัทยังไงบ้าง
แต่ฉันแค่ออกไปซื้อกาแฟเองนะคะ
นี่ การที่เธอออกไปซื้อกาแฟเนี่ยมันอาจจะทำให้เธอกลับมาทำงานล่าช้าก็ได้นะ
ทำงานล่าช้าเหรอคะ
ก็อย่างเช่นร้านนั้นไม่มีเครื่องชงกาแฟหรือว่าเมล็ดกาแฟหมดเฮ้ยบางทีนะพนักงานที่ร้านอ่ะอาจจะพักกลางวันอยู่ก็ได้ แล้วนี่ คุณชารู้เรื่องที่เธอจะออกไปข้างนอกหรือเปล่า
เออรู้ค่ะ เพราะว่าฉันได้รับคำสั่งส่วนตัวจากคุณชาให้ออกไปซื้อกาแฟค่ะ
อ้าวเหรอ แล้วทำไมคุณชาเขาถึงสั่งให้เธอออกไปซื้อกาแฟล่ะ ในเมื่อเขาออกไปเองได้
เอ่อ พอดีว่าคุณชาเขาปวดหัวนิดหน่อยอะค่ะ เขาก็เลยออกไปเองไม่ได้
แปลกจัง ปกติคุณชาก็ออกไปคาเฟ่กับฉันตลอดนี่
เออเมื่อเมื่อกี้พูดกับฉันหรือเปล่าคะ
เปล่าหรอก เออ นี่ เธอว่างอยู่ใช่ไหม ช่วยเอาเอกสารพวกเนี้ยไปซีหลอกให้ฉันหน่อยสิ พอดีว่าฉันต้องออกไปข้างนอกอะพอดีว่ามีนัดกับช่างทำเล็บอะ
นัดใครนะคะ
หูหนวกหรือไง ฉันบอกว่าฉันมีนัดกับช่างทำเล็บ
เออแต่ว่านี่มันในเวลางานนะคะ ออกไปแบบนี้ได้ด้วยเหรอคะ
ได้สิ แต่เฉพาะตำแหน่งหัวหน้าเท่านั้นนะ ถ้าเธออยากออกไปข้างนอกได้ตามอำเภอใจเนี่ย เธอก็มีตำแหน่งสิ จะได้ไม่มีใครมาทำอะไรเธอได้
เข้าใจแล้วค่ะ
ฉันไปก่อนนะ ถ้ามีงานอะไรเนี่ยก็วางไว้ที่โต๊ะได้เลย เดี๋ยวฉันกลับมา
สาขานี้นี่ออกไปทำธุระส่วนตัวได้ตามอำเภอใจเลยเหรอเนี่ย
ทำไมคุณถึงไม่สมัครตำแหน่งหัวหน้าตั้งแต่วันแรกอะครับ
คือฉันอยากจะเรียนรู้งานไปเรื่อยๆอะค่ะ
คิดดีๆนะครับ การเป็นหัวหน้าเนี่ยจะต้องมีความเป็นผู้นำสูง ต้องรับผิดชอบงานต่างๆ แล้วก็ต้องเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ลูกน้องนะครับ
เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อลูกน้องเหรอคะ
อืมใช่ครับ อย่างคุณชากับคุณเตยเนี่ย เวลาออกไปข้างนอกเนี่ยเขาก็จะมีของติดไม้ติดมือกลับมาให้พนักงานเสมอ เปรียบเสมือนน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับ
อ๋อ เขาสองคนนี่ใจดีจังเลยนะคะ แสดงว่าเขาออกไปข้างนอกบ่อยเลยใช่ไหมคะเนี่ย
อ่ะ ใช่ครับ ผมเนี่ยไม่ค่อยอยากจะเมาส์หรอกนะครับ แต่ว่าคุณเตยเนี่ยบ้านเขารวยมาก จริงๆตำแหน่งหัวหน้า คุณชาเขาก็เป็นคนฝากเข้ามาโดยไม่ต้องสอบสัมภาษณ์เลยครับ
จริงเหรอคะ องค์กรใหญ่ๆอย่างบริษัทเรานี่ฝากเข้าได้ด้วยเหรอคะ
ได้สิครับ ถ้าตังถึง คือตอนแรกอ่ะผมก็ไม่ยอมหรอกนะครับ กะว่าจะยื่นเรื่องไปที่สาขาใหญ่ แต่ว่าคุณชาเขามาถามผมว่าอยากได้เท่าไหร่ ผมก็เลยลองเรียกเงินดู แต่ไม่คิดเลยนะครับ ว่าเขาจะให้ผมมาตั้งสองเท่าเนี่ย
โห เออแล้วทำไมเขาใจป่ากับคุณเตยจังเลยล่ะคะ
จะไม่ป่าได้ไงครับ ก็เขาเป็นแม่ลูกกัน แต่คุณชาเนี่ยเขาเป็นคนฉลาดมากเลยนะครับ เขายังดึงเงินปันผลขององค์กรเนี่ยมาใช้ได้แบบแนบเนียนเลยครับ
ว่าไงนะ
นี่คุณจะเสียงดังไปสิ ถ้าคนอื่นรู้เนี่ยผมซวยแน่เลย พอทุกวันนี้คุณชาก็คอยจ่ายสวยให้ผมตลอดคุณห้ามไปบอกเรื่องนี้กับใครเด็ดขาดเลยนะ เอาเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะแบ่งส่วนแบ่งของผมเนี่ยให้คุณ สิบเปอร์เซ็นต์ โอเคไหม ถือว่าเราเป็นพวกเดียวกันแล้วนะ เออแล้วที่คุณจะสมัครตำแหน่งหัวหน้าเนี่ย ก็ต้องมีค่าใช้จ่ายนะ
สวัสดีค่ะท่านประธาน
เป็นไงบ้างวิกกี้
เป็นอย่างที่ท่านประธานคิดไว้ไม่มีผิดเลยค่ะ ว่ามีการทุจริตภายในองค์กรค่ะ
ฉันว่าแล้วเชีย งั้นเดี๋ยวบ่ายเนี่ยฉันจะเข้าไป
เอ่อ แต่ถ้าท่านประธานมาแผนจะไม่แตกเหรอคะ
มีแค่คุณชาที่เคยเห็นหน้าฉัน งั้นบ่ายนี้เราเจอกันนะ
รับทราบค่ะท่านประธาน
บ้านนอก
เออ เป็นอะไรหรือเปล่าคะ เดี๋ยวฉันช่วยนะคะ เออ
เจ๊บ้านนอกหัดแหกตาดูทางซะบ้างนะเนื้อตัวก็สกปรกมอมแมมเลอะชุดฉันหมดแล้วเนี่ยดูสิ
คือ ฉันขอโทษนะคะ ฉันไม่ระวังเองอะค่ะ
แล้วนี่มาทำอะไรที่ธนาคารเนี่ยทีเนี่ยไม่มีข้าวมีน้ำบริจาคให้ฟรีหรอกนะ
อ๋อ ฉันมาฝากเงินนะจ๊ะ
ฝากเงินเหรอแล้วเท่าไหร่อ่ะ
หมดนี่เลยจ้ะ
<laughs> ได้แต่ว่าค่าเปิดบัญชีเนี่ยต้องฝากขั้นต่ำห้าร้อยบาทนะแต่ดูจากสภาพเศษเงินของแกแล้วเนี่ยน่าจะมีไม่พออ่ะแค่ค่าสมุดบัญชีเนี่ยยังไม่พอเลยเก็บเศษเงินของแกเนี่ยไว้ซื้อข้าวเถอะกลับไปเถอะไป
แต่ว่าฉันตั้งใจจะมาฝากเงินจริงๆนะจ๊ะอ๋อ ฉันฉันมีแบงค์มาด้วยนะจ๊ะ นี่จ้ะ
โอ๊ยนี่ นี่ แกเอาเงินมาจากไหนเนี่ยเฮ้ยสกปรกอ่ะไม่ใช่ว่าไปขโมยเขามาหรอกนะ
คุณเตย พูดแรงไปหรือเปล่าคะ ไม่ว่าเขาจะแต่งตัวยังไงหรือว่ามาแบบไหนเราก็ไม่ควรดูถูกลูกค้านะคะ
เนี่ยเธอเพิ่งเข้ามาเนี่ยอย่าสะเอะ นี่หลินฉันฝากส่งลูกค้าด้วยนะ ฉันไม่เข้าแล้วฉันไม่มีอารมณ์ทำงาน
เดี๋ยว
หันหลังใส่ท่านประธานไม่ดีเลยนะคะ
อะไรของแกเนี่ย ท่านท่านประธาน
สวัสดีค่ะคุณชา
นี่แม่รู้จักด้วยเหรอ
ใครแม่แกฮะ เออคุณเตยนี่คุณนุ่นประธานบริษัทสาขาใหญ่
ประธานบริษัท
ฮะท่านประธาน
สวัสดีค่ะ
ฉันว่าฉันไม่ต้องพูดอะไรให้มันมากความแล้วล่ะค่ะ คุณเนี่ยเก็บข้าวของแล้วก็ไปเตรียมตัวรอรับหมายศาลที่บ้านได้เลยพวกคุณทั้งคู่อะ
ทั้งคู่เหรอคะแล้วหมายศาลหมายความว่ายังไงคะ
เออแล้วทำไมเขาใจป่ากับคุณเตยจังเลยล่ะคะ
จะไม่ป่าได้ไงครับก็เขาเป็นแม่ลูกกัน แต่คุณชาเนี่ยเขาเป็นคนฉลาดมากเลยนะครับ เขายังดึงเงินปันผลขององค์กรเนี่ยมาใช้ได้แบบแนบเนียนเลยครับ พอทุกวันนี้คุณชาก็คอยจ่ายสวยผมตลอด คุณห้ามไปบอกเรื่องนี้กับใครเด็ดขาดเลยนะ
ตอนนี้คุณเฟิร์สอยู่ที่โรงพักแล้วนะคะทางนั้นนะเขารอให้คุณทั้งสองคนไปรับการสารภาพอยู่จากโทษหนักจะได้กลายเป็นเบาแต่ถ้ารอให้หมายศาลถึงที่บ้านคดีก็คงจะ
เออท่านประธานคะฉันผิดไปแล้วค่ะฉันขอโทษจริงๆค่ะฉันจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกนะคะ ให้โอกาสฉันเถอะนะคะฉันมีหลายอย่างที่ต้องรับผิดชอบค่ะ
ใช่ค่ะค่าใช้จ่ายภายในเนี่ยมันเยอะมากๆเลยนะคะแล้วแม่ฉันก็เลี้ยงฉันมาคนเดียวตั้งแต่เด็กๆให้โอกาสแม่ฉันด้วยเถอะนะคะ
ฉันว่าแล้วว่าพวกคุณสองคนเนี่ยคงจะไม่สำนึกผิดแน่ๆ กฎของบริษัทเนี่ยก็ถูกตั้งไว้อย่างชัดเจนว่าห้ามให้คนในครอบครัวเดียวกันมาทำงานที่สาขาเดียวกัน เพื่อป้องกันการทุจริตภายในองค์กร แล้วก็ยังมีเรื่องที่พวกคุณเนี่ยปฏิบัติต่อลูกค้าอย่างไม่เท่าเทียมกันอีกฉันไม่คิดเลยนะคะว่าพวกคุณเนี่ยจะกล้าทำแบบนี้ในองค์กรของฉัน ฉันคิดว่าฉันพูดมากเกินไปละยังไงพวกคุณสองคนเนี่ย ก็คุยกับเจ้าหน้าที่เองก็แล้วกันนะคะ
ฮะอะไรนะ
ส่วนเธอฉันจะพักงานเธอเป็นเวลาสามเดือนและก่อนกลับมาทำงานเนี่ยเธอต้องไปอบรมพนักงานใหม่ด้วย หวังว่าเธอเนี่ยจะไม่ทำให้ฉันเนี่ยตัดสินใจผิดนะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะท่านประธานที่ไม่ให้ฉันออกขอบคุณจริงๆค่ะ
เธอไปเก็บข้าวของได้ละการพักงานน่ะมีผลตั้งแต่ตอนนี้และระหว่างที่เธอพักงานเธอจะไม่ได้เงินเดือน
อะไรนะคะ
หรือว่าจะให้ฉันไล่เธอออก
ค่ะ
ขอบใจเธอมากเลยนะวิกกี้ที่ช่วยสืบให้ฉันเดือนนี้ฉันมีโบนัสให้เธอจุกๆเลย
จริงเหรอคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะท่านประธาน
ยังไงช่วงนี้เธอก็มาประจำที่สาขานี้ไปก่อนแล้วกันนะ ช่วยเป็นหูเป็นตาให้ฉันหน่อย
รับทราบค่ะท่านประธาน